นายเกียรติศักดิ์หนูแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามปริมาณน้ำในเขื่อนลำพระเพลิง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเตรียมรับมือและบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูฝน เพื่อให้ปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำมีเพียงพอ ตลอดฤดูฝนปี 2564 โดยได้เน้น 5 มาตรการหลัก ได้แก่การจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และรักษาระบบนิเวศ ส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้น้ำฝนเป็นหลัก ใช้น้ำชลประทานเสริมกรณีฝนทิ้งช่วง บริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยระบบชลประทาน กักเก็บน้ำในเขื่อนให้มากที่สุด เพื่อความมั่นคงด้านการอุปโภคบริโภค และการวางแผนป้องกันหากเกิดอุทกภัย รวมถึงการวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอปักธงชัย ซึ่งก็ได้เตรียมเครื่องมือเครื่องจักรไว้พร้อมแล้ว
ในเขตเมืองนครราชสีมาเนี่ยเราเตรียมว่าจะต้องนำเครื่องผลักดันน้ำนะครับไปติดตั้งที่ประตูระบายน้ำ3 จุด จุดละ4เครื่องก็เป็น12เครื่อง นะครับสำหรับ ที่ปักธงชัยนะครับในเขตเทศบาล เรามีการเตรียมว่าจะต้องเตรียมเครื่องผลักดันน้ำไปช่วย ในช่วงนั้นอยู่4จุดรวมทั้งโชคชัยด้วยนะครับจุดละ4เครื่องก็ประมาณ16เครื่องอย่างนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราได้เตรียมการแจ้งไปที่ส่วนกลางแล้ว
ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 กล่าวว่า นอกจากเตรียมการ 5 มาตรการหลักแล้ว ยังมีอีก 8 มาตรการในช่วงที่เกิดฝนตก คือการวางแผนการปลูกพืชฤดูฝน ตามปริมาณน้ำต้นทุนจำนวน 1.29 ล้านไร่ การเลื่อนเวลาการเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ลุ่มต่ำ การติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์และสั่งการโดยศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะ การใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นพื้นที่หน่วงน้ำ ตัดยอดน้ำหลาก เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจด้วยการผันน้ำโคกแฝกไปยังบึงพุชชา และผันน้ำจากลำพระเพลิงไปยังลำสำลาย ซึ่งสามารถตัดน้ำได้รวม 32 ล้านลูกบาศก์เมตร การใช้อาคารชลประทานและระบบชลประทานบริหารจัดการน้ำ และการจัดจราจรทางน้ำในแม่น้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วม
ที่อ่างเก็บน้ำลำพะเพิงกรณีน้ำเกินความจุไปเนี่ยครับ เราจะจัดการน้ำเพื่อไม่ให้ไปเกิดน้ำท่วม ที่อำเภอปักธงชัย นะครับเราก็จะปล่อยน้ำ ไปทางส่งน้ำคลองส่งน้ำสายใหญ่ก่อน 20 คิว per sec 20 คิวต่อลูก 20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีออกไป 20 ปล่อยไปลงงานสำลาย 10 อะไรอย่างเงี้ย น้ำก็จะไม่ไปท่วม ที่อำเภอปักธงชัยนะครับแล้วก็ระบายน้ำลง คลองธรรมชาติเรียกจัดคิวกันนะจัดคิวไว้น้ำไปนี่คือการจัดจราจรน้ำ
นอกจากนี้ยังมีการแจ้งข้อมูลสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 1 สัปดาห์ เพื่อเป็นการเตือนภัยให้ประชาชน มีการเก็บของไว้ที่สูง ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Facebook และหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับการใช้น้ำ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1460 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่สำนักงานชลประทานที่ 8 ในวันและเวลาราชการ ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน